สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota นะครับ All New Fortuner นะฮะ คันนี้มาอัปเกรดระบบเสียงนะครับ จัดชุดย่อมๆครับสำหรับคันนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับสำหรับคันนี้ใช้ Head Unit นะครับ ติดรถนะครับ หรือจอเดิมติดรถนั่นเอง ปรับปรุงระบบโดยการ damp ประตูนะฮะ เห็นประตูไหมครับ ประตูด้านหน้านะครับ ประตูหลังทำการ damp นะครับ ใช้แผ่น damp ของยี่ห้อ คาร์ เอ็กซ์ นะครับ ประตูหน้านะครับทำการเสริมทับด้วยนะครับลำโพงแยกชิ้นนะครับจาก เจ บี แอล ครับ เป็นลำโพงสองทางครับ Components นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ Stage สามนะครับ ตัวนี้ หกศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ แยกชิ้น รุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับจาก เจ บี แอล นะครับนะเราจะเห็นว่า Tweeter นี่ขนาด หนึ่ง นิ้วนะ เห็นโลโก้ของ เจ บี แอล ชัดเจนนะครับ ตัดแบ่งความถี่นะครับด้วย Network นะครับ ตัวนี้ฮะ หรือ Crossover หรือ Passive นะครับ ตัวนี้ฮะทำการตัดแบ่งความถี่นะครับ ระหว่าง Tweeter แล้วก็ Woofer ฮะ Woofer หกจุดห้า นิ้วฮะ เจ บี แอล โลโก้ดีๆครับทำการหนุน spacer ออกมานะครับ ตัวนี้รับกำลังขับตั้งแต่นะครับ ห้าสิบ วัตต์จนถึง สองร้อยห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ ตอบสนองความถี่ที่ ตัวนี้ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ เค นะครับ ตัวนี้ฮะ ต่อมามาดูที่ประตูหลังนะครับ ประตูหลังก็ยังคงเลือกใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์จาก เจ บี แอล ครับผมทำการ damp ประตูเสริม spacer นะครับ เป็น เจ บี แอล Stage สาม ครับ Harman นะครับ ตัวนี้ หกสามเจ็ด นะครับ เป็นลำโพงแกนร่วม สาม ทางนะครับ คมชัดทุกมิติเสียงนะครับ งานติดตั้งสวยงาม เป็นแกนร่วม สาม ทางนะครับ โอเคนะครับ แล้วเสริมทับครับสำหรับความถี่ต่ำนะครับ ด้วยนี่ครับ sub box นะครับ จากนากามิชิฮะ เอ็น บี เอฟ ศูนย์แปด เอ ฮะ เอ็น บี เอฟ Series นะฮะ ขนาด ศูนย์แปด ก็คือ แปด นิ้วนะครับ A คืออลูมิเนียมนะครับ เป็นลำโพงโครงหล่อนะฮะนะฮะ ตัวนี้ตอบสนองนะครับ ความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ รับกำลังขับตั้งแต่ แปดสิบ วัตต์จนถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เร่ง volume กันหน่อยฮะ แปดนิ้วลงที่เบาะนะครับหน้าซ้ายนะฮะ ซ่อนง่ายๆครับ เนื่องจากว่าเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ มีความสนใจที่จะอัปเกรดระบบแบบนี้นะครับรถไม่ช้ำนะครับลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ให้ท่านเลือกหลากหลายนะครับ สำหรับคันนี้เน้น เจ บี แอล ตัวใหม่เลยนะครับ Stage สาม หกศูนย์เจ็ด และ หกสามเจ็ด ครับประจำการแล้วนะครับ พร้อมกับเสริมความถี่ต่ำนะครับด้วย sub box จากนากามิชิงานญี่ปุ่นฮะ เป็น แปด นิ้วโครงหล่อนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ